Fighting out of the blue corner, he is twenty years of age, stands one hundred seventy-eight centimeters tall, with a professional fight record of sixty-six fights, forty-two wins, and two draws. Please give it up for Bangron Lukpor Payasua from Lampang.
อ่ะมาแล้วครับขุนศึกเมืองรถมาครับเด็กคนนี้ครับ แข้งนี่อันตรายใช้ได้เลยครับวันนั้นต่อยในรูปแบบมวยรอบครับ พิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ก็ราวๆเกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลกรัมครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับจากจังหวัดลำปางบังรอลูกพ่อพญาเสือ และคู่ชกจากมุมแดงครับอายุ สามสิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรชกมาแล้วถึง แปดสิบสอง ไฟชนะ เจ็ดสิบ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเดชสุริยาต่อเพชรตะวันจากพิษณุโลก
เหนือกับเหนือเจอกันครับคู่นี้เหนือลำปางไปแล้วคราวนี้มาดูเหนือพิษณุโลกบ้างครับเดชสุริยาต่อเพชรตะวัน วันนั้นฟาดปากกันในรูปแบบของมวยรอบครับ วัยสามสิบหกปี โอ้โห
Fighting out of Phitsanulok, Thailand,
เขาบอกขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดครับต้องมาดูครับว่าจะ
Surya.
อ่ะ
เป็นอย่างว่าหรือเปล่า
คุณอากับคุณหลานครับสิบหกปีครับ แหมจะบอกพ่อกับลูกก็แหมจะเกินไปครับร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ โอ้สดกว่าหนุ่มกว่าสูงกว่ายาวกว่าครับบังรอน มาคุณอาเดินเข้าหาหลานเลยครับ
แม่ชื่อนี้ร้อนแรงครับมีทั้งสุริยามีทั้งตะวันเลยครับเดชสุริยาต่อเพชรตะวัน หวดล่างไม่โดนครับ
บังรอนตั้งป้อมหวดขวาเหมือนกันครับอ่ะ อ่ะดีครับ มาเป็นชุดเหมือนกันครับบังรอน โอ้โหแผ่นหลังกันนี่สวยงามครับเดชสุริยา
สักคำว่ามวยไทยครับแม่
รักจริง รักจริงครับ
ลูกหนักก็แน่นอนครับอยู่ที่บังรอนครับ ความเก่าประสบการณ์ก็อยู่ที่เดชสุริยา วันนี้ถ้าน้องไม่กลัวพี่แล้วก็มันแน่ครับ
อืมสับร่างครับสับร่างดีนะครับเดชสุริยาครับ ก็พยายามจะย่อให้บังรอนนี่ตัวเท่ากันแต่บังรอนก็สับคืนครับ โอ้ พยายามเน้นโจมตีฐานล่างครับเดชสุริยาครับ อ้าว <laughs>
แต่ว่าครับแม่ก็เฉียวไปเฉียวมาครับ ยังยืนกันค่อนข้างห่างครับคู่นี้
เสียบเข่าครับโอ้ยดูเนี่ยครับลูกเก่าครับ ปัดขาครับเดชสุริยา
ต้องอย่าฝ่ออย่ากลัวนะครับอาแล้วครับเสียบเข่าครับสวย เกาะวงในไล่แขน
อืมบางรอนก็โต้ด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับ โอ้
เดินขู่แล้วครับตอนนี้ครับเดชสุริยาครับเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าหา แหมก็ต้องทำให้น้องฟอก่อนเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าบางรอนนี่จะเป็นเด็กดื้อ ไม่กลัวพี่ครับ โอ้มีศอกครับดีครับเดชสุริยา
โอ้บังรอนจับได้แล้วเด้งตีเลยครับ โอ้ยัง ดูว่าใกล้เคียงอยู่ครับ อืมหัวแข้งซ้ายหน้าครับบังรอนอ่ะ หมัดก็ยังไม่ถึงครับเดชสุริยาเอาเนี่ยครับจังหวะเตะแกเนี่ยครับทำลายฐานล่างดีครับ จะหักอีกแหมหมดยกซะก่อนครับ
ก็ยังดูก้ำกึ่งครับผ่านยกแรกไปครับ ยังไม่ได้ปล่อยทีเด็ดอะไรกันมากมาย
ก็ดูยังสบายๆทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับสับพับนอกครับ บางรอนนี่โต้ด้วยเข่าครับแล้วก็เจอเหลี่ยมเข้าไปครับ
ลูกนี้มีศอกนะครับโอ้โหเด้งเข่าคืนเลย
โอ้โหโดนมีถึงกับก้นเตี้ยเหมือนกันนะครับเดชสุริยา โอ้โดนหมัดซ้ายของ หลานเข้าไปครับ อาต่อยกที่สองครับ สับล่างครับ อ่ะวงใน
เริ่มจะใช้ความสดบทแล้วนะครับบางรอน ยับซ้ายสวยครับ
โอ้ได้อีกหมัดหนึ่งแล้วครับ
แค่สายหน้านี่แม่นจริงๆครับบางรอน เกาะในก็ตีไม่ได้ครับโอ้โห ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันครับคู่นี้
ยังมีแข้งซ้ายต่อยครับบางรอนนะเดชสุริยาโต้คืนด้วยซ้ายครับ
โอ้โหรับด้วยเข่า
โอ้เกมดีขึ้นเยอะเลยครับในยกที่สองครับสำหรับบังรอนครับ
กดดันเดชสุริยาได้ดีครับ
เดชสุริยาก็ยังตีหน้ายักษ์ขู่อยู่ครับอ่ะ แข้งซ้ายถักถากไปครับ เอ้าหลุด <laughs> อ่าดูหน้าตาแกครับเดชสุริยาครับ <laughs> ยั่วยวนจริงๆครับ
แห่บางรอนยังนิ่งครับ ลูกนี้บิด
โอ้โหยิ้มเขินๆครับบางรอนโหนะ
ก็ยังคงเป็นการชิงจังหวะกันนะครับทั้งคู่ ต่างคนต่างหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆเจาะ
วงในก็ยังใกล้เคียงก้ำกึ่งครับตีได้คนละทีครับ หวดขวาครับบางรอน
แข้งซ้ายครับ
โอ้ยเสียบคืนด้วยขวา โอ้เสียบซ้าย
มีดีคนละอย่างเลยครับคู่นี้ อยู่ที่ใครจะหลงเหลี่ยมใครนะครับโอ้ต่อยลำตัวครับ ประกบในตี
โอ้ ช่วงท้ายปลายยกนี้ก็กลับมาทำได้ดี ขึ้นครับเดชสุริยา ทีบทำลายจังหวะอยู่ครับบังรอนเงื้อเงื้อดีซ้ายครับเตะต่อยหลุดครับ
วงในครับอ้าวสงครามเข่ามาแล้วครับตีคนละที โอ้โหแต่กลับกลายเป็นบังรอนครับใช้ความสดครับตอนนี้ดันทางด้านของเดชสุริยา ผ่านยกสองครับ เกมก็ถือว่าร้อนแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืมก็ยังไม่ถึงกับเห็นชัดนะครับว่าใครได้เปรียบครับดูภาพช้าครับ นี่เป็นซ้ายของบางรอนไปก่อนครับดีดแข้งขวาแข้งซ้ายหลุดโดนหมัดซ้ายครับโอ้โห นี่ครับดูอีกทีครับ ต้องถอยเลยครับเดชสุริยา โอ้ฉวยโอกาสได้ดีมากครับบางรอนและจังหวะนี้ตีครับ
โอ้โหสู้กันถึงฎีกาแล้วครับภาษามวยว่ากันอย่างนั้น ก็ดูแล้วค่อนข้างคู่ขี้สูสีเลยครับได้คนละทีดีคนละอย่าง อยู่ที่ว่าจังหวะจะอยู่ที่ของเป็นของใครเลยครับ แข้งขวาดีครับเดชสุริยา บังรอนตามเอาคืนเกาะในตี
โอ้โห
โอ้โหตีได้แข็งแรงกว่าครับบังรอน
เมามันจริงๆครับบางรอน เนี่ยครับอาศัยความสดครับบทความเก่า ลัด
เขาบอกว่าบทต้องบทให้แหลกครับบังรอนครับตอนนี้เดินเข้าไปแล้วครับ ดูครับว่าเดชสุริยาจะแก้ยังไงครับตอนนี้บังรอนนี้เปิดเกมเดินหน้าเต็มตัวแล้วครับแข้งขวามาเกาะใน ชิงตีได้ก่อนครับเดชสุริยา
แต่ความ ความไวนี่ดูเหมือนจะเริ่มไวกว่านิดๆแล้วครับบังรอน
ก็มาต้องมาให้ต่อเนื่องครับ
ใช่ครับยังขาดความต่อเนื่องครับบังรอน โอ้เล่นเป็นลิงหลอกเจ้าเลยครับเดชสุริยา แหม โอ้มีหลอกมีโชว์ให้กรรมการดูด้วยครับ <laughs> แข้งซ้ายบังรอน แหมโชว์ลูกแข็งแรงครับรับอาวุธเหรอครับเดชสุริยา
ต้องโตบ้างนะครับ ขวาคอมาตีแม่แต่กระชากครับแต่ว่าโดนแข้งขวาของบังรอน โอ้โหเข้ามาเจอเข่าอีก
อุ้ย แหมเข้ามาก็ทะเลอะทะล่าไม่ดูตามาตาเรือก็โดนสิครับ
ไปหลงเหลี่ยมบังรอนหรือเปล่าครับเดชสุริยา
ถีบไม่ถึงอีกอ่ะบังรอนขยับเข้าหา หวดแข้งขวาไปครับ โอ้เดชสุริยาครับแม่ แสดงถึงความมั่นใจครับ
ยกไม้ยกมืออีกแล้วครับ
เข้ามาโดนตีสิครับแม่เวียงทิ้งไปครับ โอ้ แต่การเวียงทิ้งเนี่ยมันไม่ได้คะแนนนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ
แต่ตีเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับ ไม่เข้าเลยครับเดชสุริยาครับ อาศัยจังหวะฝีมือ หลอกล่ออยู่บริเวณวงนอก
เจอแข้งขวาสิครับแบบนี้อ่ะ โดนเตะไปก็ยังมั่นใจอยู่ครับ หมัด พยายามจะตีครับตีเด้งตี
โอ้ดูแกมั่นใจครับเดชสุริยาครับดู หลอกล่อครับหมดยกสุดท้าย
โอ้โห
ดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างก้ำกึ่งครับคู่นี้
โอ้อยู่ที่กรรมการเลยครับจะชอบแบบไหนดูภาพช้าครับ นี่ตบซ้ายตามด้วยแข้งขวาของบังรอนครับไม้คู่ครับเดชสุริยาตามมาหวดแข้งขวาครับแต่ก็โดนหมัดคืน
เข้ามาเจอเข่า
Ladies and gentlemen, fight number four here for third place in the Global House Grand Prix, one hundred fifty-four pounds, goes to our winner from the blue
โอ้แล้วก็เป็นหนุ่มกว่าสดกว่าครับได้ลูกขยันครับพังรอนลูกพ่อพญาเสือครับ เอาชนะคะแนนไปได้ครับสมศักดิ์ศรีครับ